ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาต่อ อี พี ที่สองนะคะ เราจะมาดูกันที่ต้นนี้เลยค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะอี พี นี้ยังส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ต้นนี้
ตัวนี้จะเป็นกุ้งทอง
อ๋อ กุ้งทองนะคะ
กุ้งทองอยู่ที่สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาทต่อกระถาง
ค่ะ
ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะช่วงนี้
ค่ะน้องจะ เราขายตามนี้นะ น้องก็จะมีตำหนิบ้าง
โอเค นี่ค่ะ ดูใกล้ๆค่ะทุกคน
เพราะว่าน้องเป็นต้นไม้
อืม สวยนะคะ
สวยสวยค่ะ อันนี้ขึ้นหลักได้แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาไปขึ้นหลักได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ โอ้
ตัวนี้อยู่เหลืออยู่หนึ่งกระถางนะคะ
กระถางเดียวนะคะสุดท้ายแล้ว
ค่ะสามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบ ส่งฟรีค่ะทุกคน
ส่งฟรีค่ะ มีฟรีลืม
ต่อไปค่ะ อันนี้คือ
ตัวนี้ยังมีหลงมาเนาะ ประกายดาว
อ๋อ ประกายดาวยังหลงอยู่ <laughs> ยังมีอีกนะคะ
ยังมีอีกค่ะ นี่สวยๆเลยค่ะ
นี่ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเองค่ะ
ค่ะ พันสี่ร้อย
ค่ะ
บาท ส่งฟร
นี่
ี
อันนี้ก็เหมือนกันนี่
ค่ะ
ชมพู ชมพู เนี่ยเห็นไหมคะ
โอ้
สวยเนาะ
ใช่ค่ะ ดูใกล้ๆเลย
เท่ากันเลยค่ะให้เท่ากันเนาะ โปรนี้น่ะ ประกายดาวเราลด
ค่ะ
ลดราคาให้ไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
อ๋อ อาทิตย์นี้คือลดราคานะคะ พันสี่ร้อย แถมส่งฟรีด้วยค่ะทุกคน
ค่ะ ส่งฟรีด้วยค่ะ ก็สวยๆอย่างนี้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปลุ้นชมพูแล้วรออย่างเดียว
ต้องมีไว้แล้วค่ะอย่างนี้เนาะ
รอว่าน้องจะโชว์
โอเค
เนี่ย
นะคะ ดูค่ะ
โชว์ความสวยความเป็นชมพูนะคะ ค่ะ
อืม
เรามา
สวยมาก
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ตัวนี้คือ White Night
ไว้ไนท์นะคะอ๋อ
White Night เนี่ย อันนี้คือ
มันจะคือ
White Night
นี่ค่ะทุกคนมาดู
ค่ะ
อ๋อ นี่ ค่ะ ความสวยของเขาคือ
White Night
มันจะมีลาย
ก้านเขาจะดำ White Night คือก้านจะดำค่ะ
ก้านดำอ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วดูใบเขาอะค่ะทุกคน
ใช่ ตัวนี้กระถางนี้มีสองต้นเลยนะ
อ๋อค่ะ
นี่เห็นไหมคะ ฟอร์มนี้มีสองต้น
กระถาง ฟอร์มเขาคือมีสองต้นนะคะทุกคน
ใช่ใช่เห็นไหมคะ
สวยค่ะ
สวยสวยค่ะ
สวยมากเลย
สำหรับคนอยากได้ อยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ
นี่ คนที่ชอบแบบนี้ก็อย่าพลาดนะคะ
ใช่ แต่น้องก็ยังสวยค่ะสวย
ค่ะ ของเรามีอยู่กี่กระถางคะคุณพี่
มี มีแค่กระถางหนึ่งนะ
กระถางเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะกระถางเดียวค่ะ สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบ ส่งฟรีเลยค่ะ
ส่งฟรีค่ะ
ต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็น
White Prince
ไว้
White Prince
ไว้ปริ้น
ใช่ค่ะ <laughs>
อ๋อ <chuckles> ตัวนี้ก็จะเป็นไว้ปริ้น
ตัวนี้
อ๋อมีความ
ค่ะก้านจะชมพูนะคะ
แตกต่างเขาคือตัวนี้
ค่ะ ก้าน ก้านน้องจะเป็นชมพูอ่ะ
ก้านชมพูนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
แล้วดูใบเขานะคะ จะเป็นลายขาวๆเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ อืม อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
สองร้อยแปดสิบ โอ้ ตัวนี้สวยมาก
สวยสวยค่ะ สวยก้าน
ดูนะคะทุกคน ดูก้านเขานะคะ
ก้านชมพูค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นก้านชมพู
อืม ความงามของเขา
เดี๋ยวนะคะ คัดให้ลายสวยๆแจ่มๆนี่
ค่ะ นี่ค่ะ
เอาเป็นไม้ทำยอด ไม้เขาตัดข้อ เอาไปเนี่ย ตัด ตัดทำจำนวนได้เลยอะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ นี่
เป็นไม้ยอดนะคะทุกคน
ค่ะถ้าเราซื้อไม้แบบนี้น่ะ เราจะทำจำนวนได้
อ๋อ
อันนี้แม่ค้าไม่ถนัดนะ <laughs>
ค่ะ <chuckles>
ถนัดขาย
ค่ะ เราถนัดขายมากกว่า เราไม่ถนัดทำยอด <chuckles>
<laughs>
ดูค่ะ นี่
นี่นะคะ
กระถางละ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ค่ะสองร้อยแปดสิบนะคะ
ส่งฟรีค่ะทุกคน
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
อันนี้คือสยามมอน
สยาม สยามมอนนะคะ
ใช่ค่ะ ดู
อืม ดูกระถาง
พุ่มพุ่มอย่างนี้ค่ะ
โอ้กอเขา
ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองค่ะทุกคน
อืม ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
ส่งฟรีด้วยค่ะ มีอยู่ประมาณ
ค่ะเอาไปถึงก็เปลี่ยนกระถางให้น้องเลย
อืม ค่ะ
ดูร่างน้องเดินแล้วเนี่ย สวยไหมคะ
ดูค่ะทุกคน สวยมากนาทีนี้
สวยเนาะ สวยมากค่ะสวยค่ะ
ส่งฟรีนี่รีบเลยนะคะ <laughs> มีอยู่ประมาณห้ากระถางเนาะใช่ไหมคะ
สี่ห้ากระถางค่ะมีห้ากระถางค่ะ
สี่ห้ากระถางนะคะ สยามมอนของเรา
นะคะ ตัวนี้เพิ่งลง
ต่อไปค่ะ
ตัวนี้เป็น
ตัวนี้คือ
จันป่าใช่ไหม
จันป่าใช่ไหมคะ
นี่ตัวนี้จะ
นี่ค่ะลวดลายเขา
ค่ะ จันป่า
สายเสน่ห์จันก็อย่าพลาดนะคะ นี
นี่
่ ดูค่ะ ความงามของเขา
ที่ร้านเขาก็ไม่รู้ชื่อ แม่ค้าเห็นมันแปลกดีดูดูใบมันแหลมนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ย
ดูค่ะ ดูใบเขานะคะ
ค่ะ
แม่ค้าเขาก็ไม่รู้ชื่อนะคะว่าชื่ออะไร แต่เราก็
<laughs> เราก็
น่าจะ
หยิบมางั้นแหละจันน่าจะเป็นจันป่า
จันป่าเนาะ
อยู่ที่สามร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ สามร้อยค่ะสามร้อยบาทถ้วนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสามร้อย
มีอยู่ สองกระถางนะคะทุกคน
สองกระถางค่ะ จันขาว
ต่อไปค่ะ นี่จันขาวน้องจันขาวเรา
ขาวสามร้อยห้าสิบค่ะ มีห้ากระถาง
สามร้อยห้าสิบบาท
น้องกายนะคะ
นี่ค่ะ โอ้ย
นี่เห็นนะ
โอ
ส้วยเนาะ
สวยมากทุกคน
สวยมาก แข็งแรงด้วย
อยากให้มาเห็นดู
อ่ะดูดูรากก่อน รากน้องเดินดีมากเลย
นี่อะรากน้อง
ไม่ใช่แบบจันขาวที่อ่อนแอ
ค่ะ พร้อม น้องพร้อมโบยบิน
น้องพร้อมโบยบิน พร้อมย้ายกระถางแล้วก็จะเป็นฟอร์มนี้นะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม อันนี้ก็คือจันขาวเหมือนกันแต่ว่าคนละ
จันขาวค่ะต้นค่ะฟอร์มนี้นะคะ
ฟอร์มเนาะ
ฟอร์มนี้อยู่ที่สี่ร้อยนะคะ
ค่ะ ตัวนี้ สี่ร้อย บาทนะคะส่วนอันนี้คือ
สี่ร้อยบาทค่ะ สามร้อย
ตัวนี้ สามร้อย
สามร้อยห้าสิบ พูดผิด สามร้อยห้าสิบ
อืม ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ นะคะ
ค่ะไซส์นี้สามร้อยห้าสิบ
อุ๊ย น่ารักมากไซส์นี้
ค่ะ นี่ค่ะ สามร้อยห้าสิบ
แล้วหนูก็ชอบไซส์นี้ค่ะ
ใช่ เอาไปนะ น้อง
ใช่ค่ะ
เนี่ย ความสวยของเขาค่ะ
ส่วนนี้คือ อันนี้ก็เป็น
ตัวธรรมดา สี่ร้อยค่ะ
อืม สี่ร้อย บาท
ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะเป็นจันเงิน
นี่ค่ะ น้องจันก็ยังอยู่ที่จันตัวนี้จันเงินนะคะ
จันเงิน จันเงินค่ะ นี่
นี่ดูฟอร์มเขานะคะ ใบเขา
ค่ะ
เงาวับ
ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจันเงิน
<coughs> ใช่ค่ะ จะมี หนึ่ง สอง สาม
มีอยู่สามกระถางนะคะทุกคน
ค่ะ ตัวนี้เป็นจันทอง
อ่า ต่อไปจัน
จันทอง
จันทองค่ะ ตอนนี้เรามาเจอจันทองแล้วนี่ไง
จันทองแล้ว
ยอดเขา
ค่ะ
สวย ใบเขาแบบ
สวยสวย
ยิ่งโดนแดดเนาะ
ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยค่ะ
มันจะแบบ ถึงเขาเรียกจันทอง <chuckles>
ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกระถางดูฟอร์มเขาค่ะทุกคน
สวยสวยค่ะ สวยก้านใหญ่นะคะ
สวยมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ มีอยู่ประมาณ
คือ จะ
ห้ากระถางใช่ไหมคะ
มีหนึ่ง ค่ะ ห้ากระถางค่ะ
ห้ากระถางมีของอยู่นะคะทุกคน ส่งฟรีเหมือนเด
ส่งฟิรีค่ะ
ม
ตัวนี้เป็นจันหอม
อ๋อจันหอมใช่ไหมคะ
จันหอมค่ะ ตัวนี้จันหอม
นี่
แปดร้อยเก้าสิบค่ะ
แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจันหอม
อันนี้เป็นจันหอมเลยนะคะ
คือหอมจริงๆใช่
เป็นจันหอมเลยค่ะ ค่ะ
ของแท้เลยนะคะนี่
ของแท้ค่ะ
โอเค มีอยู่กระถางเดียวใช่ไหมคะจันหอม
กระถางเดียวเหลือกระถางหนึ่งค่ะ
จันหอมกระถางเดียวเองนะคะทุกคน
ค่ะแล้วตัวนี้เป็นจันดำค่ะ นี่จันดำ
อ๋อ นี่จันดำนะคะนี่
ฟอร์มกอสามร้อยค่ะ
ฟอร์มก็สามร้อยบาทค่ะส่งฟรีเลย
ค่ะ ส่งฟรีจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้ากระถางค่ะ
อ๋อจันดำค่ะ มีอยู่ห้ากระถางนะคะทุกคน
หน้ากลาย
ต่อไปค่ะ
ตัวนี้เป็นหน้ากลาย
อ๋อ หน้ากลายนะคะ
ค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคน
ค่ะหน้ากลายค่ะสามร้อยห้าสิบค่ะนี่ทักมาถามค่ะนี่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเท่ากันนะคะ
นี่ค่ะ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ หน้ากลาย นี่เลย
ถ้าไซส์นี้จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
อ๋ออันนี้ไซส์ใหญ่ของเราอยู่ที่
อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดูใบเขาค่ะ
ค่ะ
ดูฟอร์มเขานะคะ
ใช่ นี่ดูก่อน
อืม แตกต่างกันเยอะอยู่ค่ะ
แตกต่างกันเยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แข็งแรงแล้วค่ะแม่ค้าเลี้ยงไว้
น้องสวยมาก ดูนะคะทุกคน สนใจต้นไหนก็
แคปรูปมา
แคปรูปนะคะ แล้วก็ส่งมาทางแม่ค้าได้เลยนะคะ ส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรีค่ะ
ต่อไปค่ะ
นี่ สวยไหม สวยเนาะ
อู้
อื
ใบ
ม รวยทรัพย์สีทอง
<chuckles> หนูยังเห็นแล้ว อลังการมากตัวนี้
สามร้อยห้าสิบส่งฟรี
สามร้อยห้าสิบ
ส่งฟรีนี่มีกัน
ส่งฟรีค่ะรวยทรัพย์
สีทอง
สีทองนะคะทุกคน ดูฟอร์มค่ะ
กระถางใหญ่ๆ
โอ้โห
เอาไปแค่เปลี่ยนกระถางน้องค่ะ เปลี่ยนกระถางเลยรากเดินดีมากเลย
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะทุกคน
ใช่
ของมีอยู่
ม
จำนวีน
จำนวนค่ะอ่าทักมาได้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอีกตัวนึง ตัวนี้จะเป็นรวยทรัพย์ติดด่าง
อ๋อ รวยทรัพย์ ตัวนี้จะมีติด
เศรษฐีรวยทรัพย์ติดด่าง ตัวเขียวนะคะ
อ๋อเศรษฐีรวยทรัพย์ติดด่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะทุกคน
สามร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ
โอ้ สามร้อยห้าสิบ ดูฟอร์มนะคะ
ค่ะ ฟอร์มอลังเนาะ
อลังการมากเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> สวยสวยค่ะ
แม่ค้าจะยกไม่ไหวแล้วคือแบบ
ใช่
ใหญ่มากค่ะทุกคน
ใหญ่มากนี่ค่ะ ดูกัน
ราคาก็
นี่ค่ะ
โหสามร้อยห้าสิบเนาะ
มียอดออกมา ใช่ค่ะ
ดูค่ะ
ส่งให้ฟร
อืมี ส่งฟรีเลย
ราคานี้ส่งฟรีค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็จะเป็นฟอร์มเล็กนะคะ
อ๋อ นี่คือจะเป็นฟอร์มเล็กลงมาหน่อยนะคะ
เล็กลงมาค่ะ รวยทรัพย์สีทองฟอร์มเล็ก
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ราคาน่ารักน่ารักนะคะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ อ่า มินิมอล
แต่ว่าฟอร์มเขา โอ้โหอลังการ
อะไรเอาไปเปลี่ยนกระถางค่ะ ย้ายย้ายกระถางเป็นไซส์ใหญ่
อืม
แล้วต่อมาจะเป็นจันโอ้จะเป็นกุมารดำ
กุมารดำนะคะ ตอนนี้ น
<laughs> กระถางนี้มีสองต้นนะคะ
ี่ อ๋อ สวยมากเลยค่ะ กุมารดำมาดูใกล้ๆค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดูใบเขานะคะ
ดูใกล้ๆค่ะ
สวย
สวยสวยค่ะ
ใช่ค่ะ ดูฟอร์มเขาค่ะ ทุกคน โอ้โห อลังการนะคะ อยู่ที
มีกระถาง่กระถางหนึ่งมีสองต้นนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
กระถางหนึ่งคือแบบสองต้นเนาะ
มีกระถางหนึ่ง สองต้น
ใช่ค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
ค่ะ
ส่งฟร
ส่งฟีรีค่ะ
เหมือนเดิม
กุมารทองไซส์ใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ อันนั้นกุ กุมารดำ ส่วนนี้กุมารทอง
กุมารทองค่ะ
โอเค ต้องมีคู่กันแน่เลยใช่ไหมคะ
ต้องมีคู่กันไซส์นี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ กุมารทองเรา สองร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ
ใช่ ต่อมาจะเป็นตัวไซส์เล็กนะคะ
อ๋อ มี มีแบบอนุบาล <chuckles>
<laughs> เล็กลงมา
เล็กลงมาหน่อยนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุมารทองเหมือนกันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคน
ร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สำหรับใครที่ชอบแบบเล็กๆเนาะ
แล้วก็ ไซส์เล็ก ตัวนี้ติดด่างค่ะ ตัวนี้เป็นกุมารทองด่าง เห็นไหม
อ๋อค่ะทุกคน อันนี้ อันนี้ด่างนะคะ
ด่างด่างค่ะ
อ๋อนี่ค่ะ โอ้โห
สองร้อยค่ะ ถ้าด่างนี้สองร้อย
ด่างสองร้อยค่ะทุกคน ดู
เดี๋ยวนะ
น่ารักมากเลย ดูความด่างของเขานะคะทุกคน อืม ต้องมีไว้แล้วค่ะทุกคน ส่งฟรีด้วย
ใช่
อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ
ตัวนี้รวยทรัพย์ด่างค่ะ
อ๋อ โดยซับด่าง นี่ ดูใบเขา
สองร้อยนะคะ กระถางนี้สองร้อยค่ะ
ค่ะ
สองร้อย
อืม กระถางละสองร้อยบาทนะคะ เรยซับด่าง
ใช่ เดี๋ยวเอากุมารก่อนเนาะ
น้องเขาแบบติดด่างนะคะทุกคน
ค่ะ
ดูค่ะ
ตัวนี้จะเป็นฝั่งนี้เลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวโชว์กุมารให้จบเซต
เราจะมาดูกุมารกัน <chuckles>
ตัวนี้กุมารแดง
อ๋อ นี่คือกุมารแดงนะคะ ดูค่ะ
กุมารแดงค่ะ
อืม
ร้อยแปดสิบ
กุมารแดงเรานี้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ
กุมารดำร้อยแปดสิบ
อันนี้ อันนี้ดำใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ดำดำ กระถางแปดนิ้ว
นี่ดำก็ร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
มีทอง มีดำ มีแดง
ค่ะ มีสามกุมาร
อ๋อค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น
สามยอดกุมาร <chuckles>
กุมารแดง
ตัวนี้กุมารแดงฟอร์มกอนะคะตัวนี้
ฟอร์มกอค่ะ
นี่กระถางนี้
กระถางนี้เลย สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาท โอเคค่ะ สายกุมาร
สายกุมาร
<chuckles> ต้องมีไว้แล้วค่ะ สายกุมาร
ใช่ใช่ ตัวนี้จะเป็น ต่อมาก็จะเป็นพูนซับ
ปูนซับนะคะ อ๋อค่ะ
ฟอร์มนี้เลยค่ะ
ดูกอเขาค่ะ ฟอร์มกอค่ะสวยมาก
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทเองค่ะทุกคน
ตัวนี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ
ก็
ดูดูดู
ส่งฟรีเลยค่ะ
ค่ะ ดูดูได้ก่อนค่ะ นี่
ดูลายความงามของเขา
ต้นนี้จะมีตั้งสามหน่อ
โอ้ ตัวนี้นะคะตัวนี้คุ้มเลย
ค่ะ ค่ะ สามหน่อ
สามเลย ตัวนี้กระถางนี้
ค่ะ
ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นต้นนี้
อืม
ต้นนี้ชื่อนะคะจำไม่ได้
<chuckles>
เยอะเกิน เนี่ย ตามนี้นะคะ
ตัวนี้ก็จะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
เอาคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันก็
ใช่ค่ะ เนี่ย
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเท่ากัน
แตกต่างกันอยู่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ โอเค
แล้วก็จะมีแสงจันทรา
นี่คือแสงจันทรา
สองสองต้น
ฐานนี้มีอยู่สองต้น
สองต้นในหนึ่งกระถาง
โอ้โห ฟอร์มค่ะ สวยมาก
ร้อยแปดสิบค่ะ
ใบเขาแบบ
แสงจันทราร้อยแปดสิบเลย
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ตอนนี้มีอยู่สี่กระถางค่ะ
ค่ะ
แสงจันทรา ส่วนต่อไปอันนี้
หยกกาญจนา
หยกกาญจนานะคะโอเค
ร้อยแปดสิบค่ะ
ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีอยู่สองกระถาง
ค่ะ
นะคะ นี่เลยค่ะ
โอ้ยเศรษฐีใหม่ แม่เจ้า
เป็น
ฟอร์มใหญ่มาก
อันนี้คือ
เศรษฐีใหม่ค่ะ
เศรษฐีใหม่ โอเคค่ะ
ฟอร์มอลังมากเลย
ดูเศรษฐีกันนะคะ
นี่เศรษฐีใหม่ เห็นไหมคะ
อือหือ
ดูก่อน
ฟอร์มสวยมากเลยค่ะทุกคน
ค่ะ สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคน
ใครยังไม่ ใครอยากเป็นเศรษฐีใหม่
เราต้องมีไว้แล้วค่ะ เศรษฐีใหม่เพราะเราจะเป็นกันเร็วๆนี้
<laughs> เศรษฐีใหม่ <laughs>
<laughs> มีอยู่สองกระถางนะคะฟอร์มนี่
ค่ะมีอยู่สองกระถางนะคะ
โอ้โห แคปรูปมาได้เลยค่ะ ส่งให้แม่ค้าเลยค่ะ
ค่ะ ต่อมาจะเป็นเพชรราชา
ต่อไปค่ะ อันนี้คือเพชรราชาของเรา
มีสองต้น
มีอยู่กระถางนี้มีอยู่สองต้นนะคะทุกคน
ค่ะ
โอเค
เพชรราชาสองต้นนะ
อันนี้เราอยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อย
ตกต้นละร้อยห้าสิบเองเนาะ ไม่ถึงค่ะรวมส่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ ไม่ได้ถึงเลยใช่ค่ะ
ไม่ถึงถ้ารวมส่ง มีอยู่สี่กระถางนะคะ
มีอยู่สี่กระถางเนาะต้นนี้ของเรา
ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือแหย่แย้
เย่เย่ชื่อ
ว่านเทวบุตรนะคะ ตัวนี้ค่ะ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวแคระ
น่ารักมากเย่เย่เรา
ค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบต่อกระถางเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ห้ากระถางนะคะทุกคน
อันนี้ใส่ใบสักแคะ
นี่ค่ะไซใบสักใครที่
เอาไปเปลี่ยนกระถางใหม่เลย เปลี่ยนใส่กระถางสีขาวตั้งโชว์
มี มี เอฟ ซี ถามอยู่นะนี่
เนี่ย
ไซใบสักนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
ส่งให้ฟรี
ส่งฟรีเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
โอเค ต่อไปค่ะ
วาสนาพารวย
วาสนาพารวยอ๋อ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
มีอยู่ห้าหกกระถาง
วาสนาเก้าชั้น
วาสนาเก้าชั้น อ๋อค่ะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ตัวนี้วาสนาด่างเหลือง
วาสนาด่างเหลืองนะคะ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบ เราต้องมีทุกวาสนานะคะ
ค่ะ
นาทีนี้
ใช่ใช่ใช่ <laughs> พินนาค
อันนี้คือเอ้ยทำไม
พินนาค พินนาคดำนะดูก้านน้องก่อนนะคะ
สวยจังเลย เฮ้ย หนูไม่เคยเห็นอะ
อืม สวยพินนาคนี้สวยค่ะ
สวยมากเลย เขาชื่ออะไรนะคะ
พินนาค
พินนาค
พินนาคดำ
อ๋อ ค่ะ พินนาคดำ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
นะคะทุกคน สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ ดูค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดู ใกล้ๆ ดูใบเขานะคะ
<laughs> ดูใบค่ะ ความสวยของนางอ่ะจะอยาก
มันจะเป็นแบบหยักๆเนาะ ขอบใบเขาอะค่ะ
ใช่ค่ะเนี่ย สวยสวยน้องแข็งแรงนะคะเนี่ยแข็งแรงมากค่ะ
สวยมากเลยใช่ค่ะ ทุกคน
แล้วก็จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูต้นค่ะ
โอเค
ตัวนี้เป็นต้นใหญ่
อ๋อ มีต้นใหญ่นี่กอใหญ่ค่ะ
กอใหญ่จะมีสองกอ
โอ้ มีอยู่สอง
ค่ะ
สองกอนะคะทุกคนดู
ค่ะ ต้นนี้จะอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบ
อืม กอกอสวยๆใหญ่ๆนี้ห้าร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
ส่งฟรีเลยค่ะ
ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
สวยมากเลยค่ะทุกคน
แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเศรษฐีก้านป่อง
อ๋อค่ะ นี่เศรษฐีก้านป่อง
ค่ะ
ความแปลกของเขาคือ
ดูป่องป่อง
ก้านเขาป่องจริงๆนะคะนี่
<laughs> มีสองกระถางนะคะอวบๆเลยค่ะ
ใช่ถึงว่าเรียกก้านป่อง
สองกระถางอวบ
ป่องสวยงามมากเลยค่ะ มีอยู่สองกระถางนะคะ
ๆ ใช่
เศรษฐีก้านป่อง
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทส่งฟรีเลยค่ะ
ส่งฟรี แล้วก็จะมีตัวนี้นะ
ต่อไปก็จะเป็น อันนี้
นาคราชประธานพร
นาคราชประธานพร
ใช่ดู
อ๋อค่ะ ดูนะคะทุกคน ดูกอเขา
ฟอร์มก่อ
สวยมากค่ะทุกคน
สวยๆค่ะ
นาคราชประธานพร
ดูดู
โอเค อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะราคา
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท มีอยู่กระถางเดียวนะคะทุกคน
ไม่ค่ะมีอยู่สามกระถาง <laughs> มีอยู่สามกระถางค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะ มีอยู่สามกระถางค่ะทุกคน ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลย
เงินหนาใบกลมค่ะ
ต่อไปค่ะ นี่เงินหนาใบกลมนะคะ
เงินหนาใบกลม สามร้อยห้าสิบค่ะ
นี่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เงินหนาใบกลม
ค่ะ เนี่ยก็เลี้ยง
กี่กระถางคะนี่
มีกระถางนี้จะมีกระถางเดียวค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ กระถางใหญ่
อันนี้กระถางใหญ่
ห้าร้อยค่ะ
กระถางใหญ่ของเราอยู่ที่ห้าร้อยนะคะ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็จะมีว่านค้างคาวดำ
อ๋อค่ะ ต่อไปว่านค้างคาวดำนะคะ นี่ ชื่อก็ อืม อลังการเนาะชื่อ
ใช่
ว่านค้างคาวดำ
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทค่ะ กระถางนี้ ฟอร์มนี้
ฟอร์มนี้สี่ร้อย
โอเค ต่อไปค่ะ ก็จะเป็น
เป็น กุศล
เราจะมาดูน้องโกศลเรา
ต่อมาเป็นกุศลนะคะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะอันนี้
อันนี้บางกอกนิรมิตเนี่ยสวยเนาะ
บางกอกนิรมิต
ใช่ค่ะ
ดูหนึ่ง อันนี้คือเขาแบบสีของเขาเองเลยใช่ไหมคะ
สีสีเขาค่ะ ในความสวยของเขาดู
ความสวยเขาคือมีอยู่
อ่ะ บิดบิดเนาะ
มีสีดำสีแดง สีเหลืองใช่ไหม
อืม
สีเขียว
มีหลายสีมากบางกอกเนรมิต
โอ้ ค่ะทุกคนดูนะคะ
ชื่อไฮโซเนาะ
ใช่ค่ะ ต้นไม้ก็ไฮโซมากเลย
ต้นไม้ก็ไฮโซเนาะนะเอาไปเปลี่ยนกระถาง
ดูนะคะทุกคน เป็นกระถางนี่คือแบบ
ขาวๆเนี่ยนี่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่ ลองใส่ดูเนาะ
อืม
กระถางนี้คือโอ้โหอลังการเลยค่ะ
ลองใส่ดูค่ะ สวยมากค่ะยกขึ้นนิดนึงเนาะ
น้องสวยมากเลยค่ะทุกคน
ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบบาท ยังส่งฟรีอยู่ใช่ไหมคะโอ้โหส่งฟรีอยู่เลยค่ะ
ส่งส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ค่ะยังส่งฟรี
ดูนะคะความงามเขา
เนี่ยยัง
ใส่กระถางนี้ด้วยแบบ
ค่ะ
อือหืออัพ
พร้อมส่งความสวย
ต่อไปค่ะ อันนี้
ตัวนี้คือราศีธนู
ราศีธนู
ใช่
ต้องคนราศีธนูก็ต้องมีไว้ไหมคะนี่ <chuckles> ใช่ไหมคะ
มีไว้ทุกราศีนะคะ <laughs> แต่ชื่อเขา
<chuckles> ชื่อเขาใช่ไหมคะอ๋อ <chuckles> ราศีธนู
ค่ะตัวนี้ก็ <laughs> สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบ บาทค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้รอบรอบที่แล้วตัวนี้ขายดีมาก
สวย อืม ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรคะ?
สร้อยทองคำดูดูก่อนค่ะ
สร้อยทองคำอ๋อ
ค่ะ
ชื่อน้องสร้อยทองคำ
ดู
ดูค่ะ ความเปลก
นี่ ใช่
แตกต่างของเขา
แตกต่างสามร้อยแปดสิบเหมือนกัน
เขาก็สวยของเขาแบบ เนาะ แตกต่างจากคนอื่นเขา <chuckles>
อื มดูดูความงามของน้องค่ะ
ดูค่ะ เอ๊ะ
ตัวนี้
ที่เท่าไรคะ?
ค่ะ สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบ เหมือนกัน
ส่งให้ฟรี
อืมค่ะ
ตัวนี้คือเติมทรัพย์
ตัวนี้ อ๋อ
เติมทรัพย์
เติมทรัพย์ มันก็จะคล้าย ๆ กัน แต่ว่า แตกต่างกันตรงไหนคะ?
แตกต่างกัน เนี่ยเห็นไหมคะ
กับ
นี่
อันนี้อะไรนะ
ดูไหมอันนี้เป็นเกลียว ตัวนี้จะมาใหม่เพิ่งน้องๆเพิ่งมีมา
อืม อ๋อ ตัวนี้คือเพิ่ง เพิ่งมานะคะทุกคน
ค่ะ ต้องเก็บแล้ว
อ่า นาทีนี้ต้อง
สำหรับ คนที่เก็บกุศลเนาะ ถ้าตัวนี้ไม่มีรีบเก็บเลยนะ <laughs> ถ้าตัวนี้เติมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
เติมทรัพย์อยู่ที่สองร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อ ค่ะ เติมทรัพย์นะคะ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะทุกคน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้รวยทันใจ
โอ้ รวยทันใจนะคะ อันนี้ <chuckles>
ค่ะ สองร้อยแปดสิบ
ต้องรวยทันใจแล้วค่ะ นาทีนี้ใช่ไหมคะ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ดูฟอร์มนะคะทุกคน
ค่ะ อันนี้ตัวเงิน ชื่อมงคลมากเลยค่ะ
ตัวเงิน
ดูดูความสวยของเขาค่ะ
อ๋อค่ะ ความแตกต่าง
จะมี ตัวเงิน
ตัวเงินเขาจะแบบ
ดูคล้ายกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นที่ลาย
ใช่ค่ะ
อันนี้เหลืองเขียว อันนี้จะเด่นเขียว
ค่ะ
อันนี้จะเด่นเหลือง เหลือง เหลืองตัดแดงตัดเขียว
อืม
แต่อันนี้จะเป็นเขียวตัดเหลือง
ค่ะ
เนี่ย ค่ะ
อืม จะเหมือนกันมาก แต่ว่ามันก็มี
มีมีจุดจุดเด่นค่ะ
ช่องแตกต่างกันอยู่ ใช่ค่ะ
อันนี้ชมพูทวีป
ชมพูทวีป
นี่ค่ะ ต้นนี้คือชมพูทวีป
นี่ ดูฟอร์มนะคะ สวยค่ะทุกคน ต้องมีไว้คู่กันแล้ว อย่างเงี้ย
แล้วก็ ต้นนี้คือท่าช้างค่ะ
ท่าช้าง
ดูดูลายของเขา
ดูค่ะทุกคน อ๋อค่ะ
ตัวนี้เขาจะเป็นลาย
ดูใบเขาจะแบบ อืม
เกลียวเกลียวเนาะ
เป็นใช่ค่ะ
นี่
สวยนะคะ
สวยสวยสวย
ความสวยเขาแตกต่างกันเนาะ
เอาไปตั้งรวมกัน
ใช่ค่ะ นี่ ต้องมีแบบ อืม
ต้องมี ของมันต้องมี
ต้องมีแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้รวยทรัพย์
ต่อไปค่ะ
รวยทรัพย์
อ้อ รวยทรัพย์นะคะต้นนี้กอนี้
ค่ะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบ เหมือนกันค่ะทุกคน
ต้นต้นนี้
ราคานี้เลยโอ้
เดี๋ยวดูก่อนนะ
น่ารักมากเลย
ต้นนี้รัศมีจันทร์
<chuckles>
นี่
รัศมีจันทร์นะคะต้นนี้
ค่ะต้นนี้
สวยนะคะดู
น้องไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะ
มันจะคล้ายๆกันเนาะ
มันจะคล้ายกัน แต่มีจุดตรงนี้ไงคะ
ค่ะ
รัศมีจันทร์เนี่ยเขาจะมีตรงนี้ เนี่ยดูดูค่ะ
อ๋อ
เขาจะมีหน่อเพิ่มมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ๆใช่
ค่ะ
อ๋อความแตกต่างกัน
ตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ
ตัวนี้มินิมินิเล็กๆน่ารักดูความน่ารักของน้องนะคะ
น่ารักมากเลย
ตัวนี้น้องชื่อว่า โรส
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 โรสนะคะ น้องโรสตัวนี้ของเรา <laughs> น้องโรส
น้องโรสค่ะ อยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
น้องโรสอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กระถางนี้
อันนี้ ค่ะ เหลือแค่อันเดียว
น่ารักมากเลย
สองร้อยห้าสิบค่ะ
มันชอบอะไรแบบน่ารักน่ารักก็อันนี้เลยค่ะ นี่
รัศมีจันทร์ค่ะ
ตัวนี้ก็รัศมีจันทร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่ค่ะทุกคน
รัศมีจันทร์
มีกี่กระถางคะรัศมีจันทร์
รัศมีจันทร์มีอยู่ที่สามกระถาง
สามกระถางนะคะทุกคน
ค่ะ อันนี้รัศมีจันทร์ค่ะ เนี่ย
นี่ ดู ดูกอเขา
น้องแตกแล้วนะ เนี่ย
อ๋อค่ะ
เป็นพุ่มเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะนี่
ใช่ใช่ไปเปลี่ยนกระถางขาว
ใช่เนาะ
สำหรับคนที่ชอบกระถางขาวตั้งโชว์
ค่ะใช่ ตั้งโชว์หน้าบ้านนี่คือแบบ
ค่ะ สวยมาก
สวยมาก
อันนี้
นี่ก็จะเป็น
เดี๋ยวนะ อะไร หยาดมณี
อ๋อ หยาดมณีนะคะทุกคนนี้
อันนี้คือหยาดมณี
ค่ะ
หยาดมณีสามร้อยแปดสิบค่ะ
หยาดมณีอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะทุกคน
น้องโรสน้องโรส
โอเค
โรสอีกกระถางหนึ่งนะคะ
อ๋อน้องรถมีอีกหนึ่ง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ มันแตกต่างกันมากเลยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่
ดูนะคะทุกคน คือเขามีความ
แต่น้องก็น่ารักเนาะ ใส่กระถางขาวสักแปดนิ้วคู่กัน
ใช่ค่ะ คือ คือมันมีความน่ารักแตกต่างกันน่ะ
ใช่
ใช่ ต้องใส่คู่กันนี่คือแบบ
ใส่คู่กันค่ะ
ดูมีราศีขึ้นมา <chuckles>
ดู ดูสวยงามมาก
ใช่ค่ะคุณพี่
แล้วก็ตั้งโชว์นะ น้องคงจะตั้งขึ้นอย่างนี้แหละ คือจะวนฟอร์มใหญ่ไปเนาะ
เนาะ อืม ค่ะ เขาจะไม่แบบว่าไม่แตกมาอย่างงี้ใช่ไหมคะ ดูแล้ว เขาจะห่อแบบ
เด็ก
ห่อ ๆขึ้นเนาะ
คิดคิดว่าเขาน่าจะห่อขึ้น
อืม ค่ะ ดูความสวยของเขาแตกต่างกันไป <chuckles>
ตัวนี้ก็ยังเป็นท่าช้างค่ะ อันนี้ท่าช้าง
ตัวนี้ค่ะ ต่อไป อ๋อ ท่าช้างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้
นี่ก็จะเป็น
บางกอกนิรมิต
อ๋อ บางกอกเนรมิตของเราก็ยังมีอยู่อีก สวยค่ะตัวนี้หนูชอบตัวนี้ค่ะทุกคน ต้องมีไว้แล้วนะคะนี่
<laughs> อันนี้ก็เป็นบางกอกนิรมิตนะ
อืมค่ะ
ทำไมน้องไม่เหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือรวยทรัพย์
อ๋อ รวยทรัพย์นะคะตัวนี้
ค่ะ อันนี้คือรวยทรัพย์
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นธีมโกศล ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ
ค่ะ นี่จะเป็นโกศลนะคะ
ค่ะ นี
สำหรับค่นที่ชอบ
ค่ะ ยาวมาถึงนู่นเลย
ชื่นชมน้องโกศลของเรานะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ ยางอินเดียด่างขาว
อืม ตัวนี้ยางอินเดียด่างขาวนะคะอืม
ร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะทุกคน มีอยู่สามกระถางค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ โอเค
แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ โป๊ยเซียน ตัดไหม
อ๋อ
ได้ไหมคะ
อ่า ต่อไปค่ะ จะเป็น
ต่อไปเป็นโป๊ยเซียน
น้องโป๊ยเซียนเรานะคะ
กระถางใหญ่นะ
กระถางใหญ่ กระถางนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาท โอ้ ใส่
อืม
เปลี่ยนกระถางแบบเนี้ย
แต่
คือแบบอืม
อันนี้ปักธงชัย
อ๋อ นี่น้องปักธงชัย
หลักทรัพย์
ตัวนี้จะเป็นหลักทรัพย์นะคะทุกคน
ค่ะ เนี่ยหลักทรัพย์
อืม นี่ค่ะ
หน้านี้โป๊ยเซียนยังหายากอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ดอกเขาแบบ ใหญ่มากเลย
ใช่ แคทริยา
นี่ ต่อไปก็จะเป็นน้องแคทริยาของเรา
น้องแคทริยา
นี่ก็มีอยู่กี่กระถาง
อันนี้เหลือ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
อ๋อเหลือแค่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ทุกคน
สองร้อยห้าสิบส่งฟรี
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ
มาดามมัสกา
มาดามมัสกาอ๋อ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
คุณนายมาดามมัสกาของเรา
ฟิโลมา มาดัสกา
อันนี้ฟิโล
ค่ะ เป็นตัวฟิโล ฟิโลมาดัสกา
อ๋อ ฟิโลมาดัสกานะคะทุกคน
หนึ่งร้อยแปดสิบ
หนึ่ง อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ
ค่ะร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเหมือนกันสองกระถางสอง
ค่ะส่งฟรี
ส่งฟรีนะคะทุกคน
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไป อี พี ที่สามกันนะคะทุกคน
ไปดู